ทีนี้ปุ้ยที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่ดินอะไรนะคะปุ้ยที่ลองจินตนาการในในในสิ่งที่อาจารย์พูดดูก็คือถ้าสมมติว่ามันเป็นความพึงพอใจระหว่างคนขายกับคนซื้อต่อให้มันขายไปราคากระโดดจากราคาประเมินเยอะ
เอานี่ได้เลยครับแต่ว่าบังเอิญที่ดินมันเป็นคนของของคนซื้อไง ที่ดินมันเป็นของคนซื้อไง คนขายมันก็ได้เงิน จากการบริจาคมา แต่ไม่สามารถเอาเข้ากระเป๋าโดยตรงก็มาผ่านการซื้อที่ดินของตัวเอง ก็เท่านั้นเอง
อืมก็คือเอาเงินจากกระเป๋าซ้ายมาขวา
ครับเพื่อจะ หลีกเลี่ยงว่าเอ้ยฉันไม่ได้เอาเงินบริจาคไปทำอย่างอื่นนะเนี่ย มาใช้ประโยชน์แต่ไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของ พิธีกรรมของเขาเองก็คือสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อย่างนี้สัมผิดกฎหมายสรรพากรนะคะอาจารย์
ไอ้สรรพากรนี่ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนี่มันเรื่องเล็กแหละ ก็คือนี่ก็ต้องหนีภาษีอ่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม ก็คือต้องต้องไป ต้องไปจ่ายภาษีเงินได้
ค่ะ
สมมติว่าเป็นสามแสนแล้วก็เอาสมมติว่าขายไปหกหมื่นก็แล้วไอ้หกล้านก็แล้วกันนะ ห้าล้านเจ็ดเนี่ยก็คือเงินได้ที่คุณจะต้องไปยื่นเสียภาษี แต่ยื่นหรือเปล่าล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับถ้าไม่ยื่นเนี่ยกรมสรรพากรมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ค่ะ
แล้วถ้าสรรพากรตรวจสอบเส้นทางการเงินว่ามันคดไปคดมาก็จริงแต่มันก็เข้าเข้ามาที่คนคนเดียวกัน คือมันเริ่มต้นจากจุดเนี้ยไปวนไปวนมาวนไปวนมาก็กลับมาจุดเดิม ตรงนี้ก็จะเข้าข่ายฟอกเงินอยู่แล้ว ครับ
อืม อาจารย์คะวันนี้ปุ้ยได้มีโอกาสคุยกับตำรวจที่สุราษฎร์นะคะอาจารย์ก็คืออันนี้ปุ้ยลองตั้งข้อสังเกตเองเล่นๆคือการที่แม่ของเด็ก เนี่ยพยายามที่จะฟ้องฟ้องฟ้องเหมือนฟ้องปิดปากอะแล้วก็ ไม่ ที่ทำงาน ทำงานไม่สะดวกแบบนี้มันเป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคะ
คืออันนี้มันพูดไม่ได้ว่าขัดขวาง แต่ว่าการที่เขาไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ไปพบเด็ก อันนี้เป็นการขัดขวางครับ
คือในกฎหมายของผู้ว่าที่ ที่นะคะอาจารย์ ถ้าเกิดไปดูเนี่ยซึ่งที่ดูผ่านๆมานะคะ เอ่อ หัวมันชัดเลยเรื่องขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่เข้าพบผู้ปกครองเพื่อวางแผนดูแลเด็กร่วมกัน ให้เจ้าหน้าที่เข้าพบผู้ปกครองแต่ฝั่งแม่เด็กเนี่ยพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงประเด็นว่าเบี่ยงเบนประเด็นว่า จริงแล้วเนี่ยมาตราสามสิบวงเล็บสามตามพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยคือ ผู้ปกครองต้องเรียกให้แม่ไปพบไม่ใช่ผู้ปกครองเอ่อเจ้าหน้าที่ต้องเรียกให้แม่ไปพบไม่ใช่เจ้าหน้าที่บุกมาที่บ้านของผู้ปกครองของเด็ก
มันก็มีมีวงเล็บสี่วงเล็บห้าอีกนะครับที่สามารถเข้าไปที่สถานที่ได้
อาจารย์ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
คือ พนักงานเจ้าที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในสถานที่เด็กอยู่ เด็กเรียนหนังสืออะไรก็ตามเพื่อไปค้นหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวเด็ก เพื่อจะได้มากำหนดวิธีการในการ ดูแลช่วยเหลือคุ้มครองเขา ให้สอดคล้องกับปัญหาที่เขามีอยู่ครับ เพราะนั้นมาตราสามสิบที่คือ กลไกที่กฎหมายให้อำนาจเพื่อจะเข้าไปรวบรวมข้อเท็จจริง ยังไม่ได้เป็นการทำงานครับ
คือที่พยายามถามย้ำอาจารย์ตรงนี้เนี่ยนะคะกลัวว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้เนี่ยแม่เอาเป็นข้ออ้างได้ ต่อไปจะมีคนลอกเลียนแบบอีกค่ะเพราะว่ามันเกิดเคส
ไม่ไม่อ้างไม่ได้อยู่แล้วครับอ้างไม่ได้อยู่แล้วครับ ตรงเนี้ยที่จะมันอ้างได้เป็นเพราะว่า
ค่ะ
มันมีคนหลงเชื่อศรัทธาเป็นกลุ่มใหญ่ไง ที่ทำให้ พนักงานเจ้าที่เองเนี่ยอาจจะถูกต่อต้าน เหมือนกับอย่างเงี้ยครับผมเคยเจอเหมือนกัน อย่างเช่นคนในหมู่บ้านน่ะเป็นญาติกันหมดเลย
ค่ะ
และพ่อล่วงเกินทางเพศลูกเราจะเข้าไปหาเนี่ยพวกนี้มันออกมากันหมดเลย
อืม
ไม่ยอมให้เราเข้าถึงตัวเด็ก อันนั้นก็ต้องใช้ ตำรวจเข้าไปบุกแหละ เราเข้าไปเองไม่ได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้มันก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเพราะนั้นก็ถ้าหากก็หลีกเลี่ยงคุณจำคดีลุงพลอะไรนั่นได้ไหมล่ะ
คงได้ค่ะ
เออกว่าจะเอาเรื่องได้ก็เป็นสิบปีมั้ง
โอ้หลายปีเลยค่ะ
ครับนั่นแหละอันนี้เป็นเพราะว่าคนหลงเชื่องมงายแล้วก็ ไปหนุนหลังไงเหมือนเขามี backup เขาอยู่ครับ
จากผู้ต้องหาเป็นพระเอก
เพราะนั้นการทำงานของเจ้าหน้าที่จึงลำบากครับ
ค่ะอันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันใช่ไหมคะการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็อาจจะลำบาก
ใช่กันครับคล้ายคล้ายกันเลยคล้ายกันเลยครับ
อืมเพราะว่ามี
เพราะว่าถ้าเราดูตามเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยพรรคพวกก็ก็มีอยู่หรือรายการของคุณเนี่ยเมื่อกี้เขาก็บอกว่ากลุ่มเชื่อมจิตเขาก็เข้ามาจอยอยู่ด้วยก็ก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นธรรมดาครับครับ
อยู่รู้ ค่ะ เราก็อาจจะโดนป่วงนิดๆนะคะอาจารย์คะแต่ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่า เขาก็มีคนเชื่อถือศรัทธาไอ้คนเข้ามาป่วนเขาอาจจะเชื่อถือศรัทธาด้วยตัวเองก็ได้นะ อาจจะไม่ได้เป็นเป็นเป็นเพราะว่าเป็นคนถูกปั้นขึ้นมานะ
อืม
เพราะว่า คนเรามันมีมีแนวโน้มจะเชื่อถือเรื่อง เหนือธรรมชาติอยู่แล้วไงครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นจตุคามรามเทพช่วงหนึ่งก็
โอ้โหบูมมาก
ชิ้นหนึ่งก็เป็นล้านล้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้สิบบาทยังไม่มีคนซื้อเลยครับ ใช่ไหมครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันก็ยังมี หลอกต้มตุ๋นฉ้อฉลกันอย่างนี้เรื่อยๆแล้วครับ ผมถึงอยากให้รัฐบาลเนี่ยเอาจริง กับเรื่องเอาความเชื่องมงายเนี่ยมา คือแต่ก่อนเนี่ยในในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยไม่มีคำว่า จิตอ่อนแอนะครับ ก็คือสมมุติว่าคุณไป ต้มตุ๋นคนอื่นนะ แล้ว สร้างตัวว่าตัวเองเป็นคนนั้นคนนี้ให้เขาเข้าใจผิดเขาก็ยื่นทรัพย์ให้คุณเนี่ยผิดกฎหมายอาญาแต่ก่อนเนี่ยแค่นี้เอง แต่เดี๋ยวนี้เขาเพิ่มไปด้วยว่าถ้าเป็น ให้ข้อความเท็จ และให้ข้อความเท็จแก่ประชาชนทั่วไปแล้วรวมถึงเรื่อง กลุ่มประชาชนที่มีจิตอ่อนแอ หรือเป็นเด็กอย่างเงี้ย จะมีโทษหนัก จากสามปีขึ้นมาห้าปีห้าปีขึ้นมาจากหก หกเดือนถึงเจ็ดปีอย่างเงี้ย มันเป็นวิวัฒนาการจากไอ้ปัญหานี้ครับ เพราะนั้นเมื่อกฎหมายเนี่ยอุตส่าห์ ถากถางไว้แล้วเนี่ย ผู้ใช้บังคับกฎหมายก็ไม่ใช่ว่าเออปล่อยต้องให้มีคน อะไรมาร้องทุกข์ก่อน ไอ้นี่มันผิดอาญาร้ายแรงนะครับผิดอาญาแผ่นดินนะ มันจำคุกเกินห้าปีอ่ะ
ค่ะ
เพราะนั้น ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือพนักงานตำรวจพนักงานสอบสวน จะต้องดำเนินการเอง แต่นี่ผมก็ไม่ได้อยากให้ไปดำเนินการนะเพราะว่าผม กลัวว่าเด็กจะไม่มีพ่อแม่ดูแล จะไปติดคุกซะก่อน ก็อยากจะให้แค่แค่ว่ายุติซะ เลิกป่วนสักที จะไปฟ้องคนนั้นคนนี้มั่วไปหมด เพราะไม่งั้นเนี่ยหลักฐานพยานที่คุณทำผิดเนี่ยจะเข้าไปในศาลหมดเลย แล้วตอนเนี้ย แม้ตำรวจจะไม่อยากเอาเรื่อง ก็ทำไม่ได้ด้วยเพราะว่าศาลพบว่าคุณมีการกระทำความผิดอ่ะ
อาจารย์คะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่าสงสารเด็กทีนี้ถ้าสมมติว่าเอ่อมีคนของเขามาเป็น stalker อยู่ในไลฟ์ของเราตอนนี้เนี่ยอยากจะส่งสารอะไรไปบอกแม่ของเขาคะ
คือผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทรัพย์สินคุณของด้านอื่นของคุณยังมี คุณสามารถเลี้ยงลูกได้ดี เลิกไอ้กิจกรรม กิจการแบบเนี้ยซะ แล้วก็กลับไปเลี้ยงดูลูกเหมือนคนปกติซะ เขาจะได้เติบโตได้ดีเพราะว่า เขาจะได้เป็นที่พึ่งของคุณได้เพราะคุณอีกไม่นานก็กำลังบังชาหมดแล้วไม่มีใครดูแลคุณแล้วอ่ะ อันนี้คุณจะทำอย่างนี้เหรอ
แล้วมีลูกคนเดียวด้วยแล้วตัวเองก็อายุเยอะด้วยนะคะมีลูกตอนอายุเยอะค่ะอาจารย์ อาจารย์คะทีนี้เออสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถามถามในแง่ของกฎหมายอีกนะคะปุ้ยไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งแบบไอ้เคสแบบนี้มันจะมีอีกหรือเปล่าในอนาคตทีนี้ถามให้เป็นบรรทัดฐานมาตรฐานไว้แบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยพม เข้าไปได้อยู่แล้วถูกไหมคะโดยที่ไม่ต้องมีคำสั่งผู้ว่าเลย
ใช่ครับก็แต่ปัญหาก็คืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังไงพม.นี่เป็นหน่วยงานทางสังคม
ก็คือมี ค่ะ
มันไม่มีกำลังไม่มีความ เข้มแข็งอะไรที่จะไปแทรกแซงต่อสู้กับ การกระทำอาชญากรรมที่มี คน back up เยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยมันยากครับ
สู้กับความเชื่อนะคะ
ใช่ครับ ก็ดูธรรมกายอันเดียวเลย ขนาดรัฐบาลรู้ว่าเขาทำผิดแล้วต้องการเล่นงาน ยังทำไม่ค่อยได้เลยครับ
อืม ถ้าสมมติว่าตัดเรื่องความเชื่อออกไปก่อนเอาเฉพาะหลักการกฎหมายเนี่ยคือทำได้อยู่แล้วพมเข้าไปได้
โอ้ยถ้าเป็นเคสทั่วไปนี่ป่านนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ แก้ปัญหาได้หมดแล้ว
แล้วที่ว่า แม่มาแจ้งหนึ่งห้าเจ็ดอะไรพวกนั้นนะคะอาจารย์
หนึ่งห้าเจ็ดมันจะแจ้งข้อหาได้ยังไงครับเพราะว่าการกระทำของเขาเนี่ยไปทำตามหน้าที่ที่กฎหมายบัญญัติให้มี อำนาจหน้าที่ ไม่ได้ทำนอกกรอบครับ
เอ่อที่ปุ้ยฟังแม่ให้เหตุผลที่แจ้งหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทำเกินขอบเขตที่ควรจะทำเช่นมีการพูดจาข่มขู่น้องทีนี้ก็เลยไปดูไลฟ์ค่ะว่า
ผมฟังไอ้ไอ้ที่ที่เขาเปิดคลิปเมื่อไม่ได้มีข่มขู่เพียงแต่ก็ตั้งคำถามเฉยๆ
เนี่ยอาจารย์เดี๋ยวปุ้ยเปิดให้ฟัง เขาเขาเปิดคำพูดที่พมพูดวันนั้นนะคะ ว่าแบบเนี้ยคือข่มขู่น้องอาจารย์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะใกล้ถึงแล้ว นี่ไงตรงนี้ค่ะ
คือเสียงมันไม่มันไม่ออกมาครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมว่าผมเคยฟังนะคุณหนุ่มเขาเองเคยไปเปิดในรายการครับ
ก็พูดเลยนะ ที่หนูทำเนี่ยเออมันผิดหนูไม่กลัวหรอเอออะไรประมาณนี้นะ
นี่ไง นี่ไง ข่มขู่ว่าเจ้าหน้าที่ข่มขู่ว่าหนูไม่กลัวเหรอสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันผิดหนูรู้ไหมหนูไม่กลัวเหรอแบบเนี้ยเขาเขาขายข่มขู่ไหมคะ
ก็ไม่เชิงข่มขู่นะเพียงแต่ว่าเขาเตือนมากกว่า ฟังดูเขาเตือน เขาเตือนว่าทำอย่างนี้มันผิด หนูจะทำเหรอคือพูดกันตรงๆว่าถ้าหากว่าอันเนี้ย เป็นการฉ้อโกงประชาชนเด็กก็คือ ส่วนหนึ่งของตัวการร่วมกระทำผิดนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่เด็กเนี่ยอายุต่ำกว่าสิบสองปี เขาคงไม่มีการดำเนินคดีแก แต่เขาจะส่งมารับการคุ้มครองเสรีภาพ ฮะซึ่งอันเนี้ยเขาเลยเตือนไปเท่านั้นเองมันจะมีปัญหาอะไรครับ
อืมก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าข่ายองค์ประกอบคือหนึ่งห้าเจ็ด
ถ้าผมผมยังบอกอย่างนี้ หนู ดื่มเหล้าสูบบุหรี่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
ค่ะ
ซึ่งมีความผิด ต้องถูกปรับ ห้าพัน บาท เขาพูดว่าหนูไม่กลัวเหรอหนูสูบบุหรี่ในที่สาธารณะไม่ได้นะมันผิด อันนี้มันขู่ตรงไหนครับ เขาก็เตือนเฉยๆ
แต่แต่ว่าขึ้นกับที่ว่าขึ้นอยู่กับการตีความของคนคนนั้นมากกว่าถูกไหม
คือตีความมันต้องเป็นบอกว่าเฮ้ย ถ้าทำอย่างนี้ เองจะโดนค่าเล่นงาน คือการขู่
อืม
คือถ้าทำขืนทำอย่างเงี้ยฉันจะเล่นงานแกอะไรเงี้ยนี่คือขู่
ทำแบบนี้เดี๋ยวฆ่านะ
ซึ่ง ถ้าเขา เอาไม่ใช่อ่านั่นตรงแต่ว่าถ้าพูดว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ย ฉันจะต้องพาเธอไปคุ้มครองสวัสดิภาพ อย่างเงี้ยเขาขู่ได้ถือว่าเป็นการขู่ได้
อืม
แต่บอกว่าเฮ้ยนี่หนูทำอย่างเงี้ยมันผิดนะหนูกล้าทำเหรอไม่กลัวเหรอ ไอ้นี่มันไม่ใช่ ไม่ใช่การขู่นะครับ
ทีนี้ทีนี้ตำรวจเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รับเป็นคดีก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เขาก็ต้องรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเห็นเพิ่งคุยกับตำรวจบอกว่าสัปดาห์หน้าคือแม่วันนั้นให้ข้อมูลได้น้อยมากเห็นบอกว่าจะแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่ห้าคนแต่ไม่รู้รายชื่อเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้อะไรเลยค่ะไปแจ้งความแบบแบบลอย
คือตรงนี้มันมันจะไปเอาความผิดเขาแง่ไหนอ่ะ ความผิดถึงห้าเจ็ดนี่หมายถึงว่า
ๆ
คุณปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่ ทำให้ผู้อื่น ได้รับ อะไรนะได้รับ ผลร้ายจากการกระทำของคุณ แต่อันนี้ยังไม่ยังไม่มีผลร้ายอะไรเขาเลย ไม่ว่าจะไปพูดคุยด้วยหรือไม่ได้ไปพูดคุยด้วยยังไม่เกิดผลร้ายอะไรกับเขาเลย
อืม
แล้วก็การทำแบบนั้นต้องมีเจตนานะครับ
อาจารย์คะเจ้าหน้าที่พมแจ้งความกลับได้ไหมคะเห็นได้ใช่ไหมคะ
แจ้งความจับ
แจ้งความกลับ
ขอแจ้งความกลับ ผมคิดว่ายังยังไม่ถึงขั้นนั้น มันต้องดูว่าเอ่อ เขาแจ้งความเท็จ หรือไม่อย่างไรก็คือแจ้งความเท็จหมายความว่าเขาส่งยื่นพยานหลักฐานเท็จไป
ค่ะ
แต่ถ้าพยานหลักฐานจริงๆเขายื่นไปเนี่ยแต่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นการ ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ชอบเขาสามารถตีความได้ แต่ประเด็นคือพนักงานสอบสวนก็ตามพนักงานอัยการก็ตามจะตีความได้เหมือนเขาหรือ ในเมื่อมันไม่มีองค์ประกอบความผิดทางอาญา
อืม
ปกติผมเห็นคดีพวกนี้ท้ายที่สุดเนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่สามารถดำเนินการให้เขาก็มักจะไปจ้างทนายความ บางคนเนี่ยไปดำเนินเรื่องให้ ซึ่งมันก็จะติดอีกครับก็คือ พอคุณไปยื่นฟ้องเนี่ยศาลก็จะไต่สวนมูลฟ้อง
ค่ะ
ไต่สวนว่ามีมูลไหม เขาก็ต้องไปยื่นพยานหลักฐานให้เห็นว่ามันมีมูล ศาลถึงจะรับฟ้อง แล้วศาลรับฟ้องไม่ได้หมายความว่าผิดนะครับก็ต้องไปพิสูจน์ในศาลต่ออีก
อืม
ก็แบบลายของคุณกรรชัยเนี่ย ไปยื่นฟ้อง ไปยื่นฟ้องแต่ไม่รู้ว่าศาลจะรับฟ้องหรือเปล่าเพราะมันต้องผ่านกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องอีก
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าฟ้องแล้วศาลจะประทับรับฟ้องเลยต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องก่อน
ไม่ใช่ครับครับครับมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนครับ
เออ ค่ะอย่าเพิ่งดีใจไปอย่าเพิ่งดีใจไปถูกไหมคะ
ครับก็ก็ <laughs> ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องดีใจเสียใจตกใจเลยมันเป็นธรรมชาติธรรมดาเพราะว่า คนที่กระทำผิดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องอาละวาด กับคนที่ไปยุ่งกับเขา
อืม
ครับเป็นธรรมชาติเลยก็อย่างคดีลุงพลเนี่ย สื่อมวลชนที่ไม่ได้เข้าข้างเขาอะไปเล่นงานปุ๊บเขาก็จัดการเลย
มีมีจังหวะตบหน้าด้วย
ใช่ไหมครับ ครับอะไรบางทีเนี่ยซึ่งท้ายที่สุดก็เขาก็เข้าคุก มันไม่มีทางที่จะไปรอดได้ครับ ผมจะเล่าให้คุณฟังว่า กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเนี่ยมันเหมือนงูเหลือมครับ
ค่ะ
มันจะค่อยๆลัด แล้วก็เหยื่อก็ตะกุยตะกายอะไรดูเหมือนกับ จะทำให้งูเหลือมมัน เสียหายบาดเจ็บจริงๆแล้วไม่ใช่ มันก็ค่อยๆลัดจนกระทั่งไอ้ เหยื่อนั่นมันก็ สู้ไม่ไหวก็กลายเป็นเหยื่อของงูหลามงูเหลือมอะไร คล้ายๆกันอันนี้ คือผู้กระทำความผิดก็จะต้องอาละวาด
อืม
จะต้องปฏิเสธ จะต้องบอกว่าตัวเองไม่ผิดแต่คนอื่นเนี่ยผิด มายุ่งกับเขาเนี่ยคือเขาผิดหมดนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม ตอนนี้เอ่อสื่อหลายคน ที่คุยกับเพื่อนเพื่อนสื่อนะคะก็กังวลเหมือนกันว่าจะโดนฟ้องเพราะว่าเขาเขียน
คืออย่าไปกังวลเลยครับ แต่ผมก็เสียดายอยู่นิดหนึ่งเงินที่เขามาฟ้องเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คือเงินบริจาค ไม่ใช่เงินของเขาเอง เพราะนั้นตราบใดที่เขายังมีคนเชื่อถือศรัทธาเขาก็จะจ่ายเงินผ่านมาแล้วก็คนนี้ก็เอาเงินไป จ้างทนายทำนั่นทำนี่เห็นเขาว่ามีทนายเป็นร้อยเป็นสิบอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าทนายประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนจากทั่วทุกสารทิศเมืองไทยเป็นทนายจิตอาสาหมดเลยค่ะเขาบอกงี้
นั่นเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับจิตอาสาคุณไม่จ่ายค่าทนายแต่คุณต้องจ่ายค่าคำฟ้องคำร้องอะไร งานธุรการเนี่ยมันต้องจ่ายทนายเขาจะมาออกให้คุณเหรอ คุณจะต้องพิมพ์แบบพิมพ์นะครับ คุณต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานนะ
อืม
คุณต้องไปศาลนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะคือวันนี้ไปนั่งดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะเอ่อ รู้สึกว่าตัวแม่เนี่ยพลาดหลายจุดเหมือนกันอาจารย์ว่าที่เป็นตัวที่พลาดมากสุดนะคะเอาคำเบิกความมาอ่านอย่างเงี้ย คือคือแม่ควรคุยกับทนายก่อนไหมว่าอันไหนควรทำได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทนายเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้น
คือนี่ครับผมสงสัยว่าเขามีทนายเป็นสิบหลายสิบคนเนี่ยเขามีความรู้ไหมว่าคุณไม่สามารถเอาคำคู่ความในกระบวนพิจารณาคดีที่ยังไม่สิ้นสุดคดีเนี่ยออกมาเปิดเผยเผยแพร่ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยนอกจากเรื่องการละเมิดอำนาจศาลแล้วก็ยัง เสียเปรียบนะครับ เสียเปรียบคือคนที่จะเป็นพยาน ฝ่ายจำเลยเนี่ยเขาก็จะรู้หมดเลย ว่าพยานของคุณเนี่ยพูดอะไรบ้าง เขาก็สามารถจะไปให้การหักล้างกับคำพูดของพยานของคุณนะ คือถ้าคนปกติดีไม่มีใครก็ทำหรอกครับอย่างเงี้ย มันเข้าตัวทุกเรื่องเลย นะครับ หนึ่งนอกจากละเมิดอำนาจศาลแล้วยังทำให้เหมือนกับเอาอาวุธมาสับใส่ตัวเองอ่ะ คือฝั่งตรงข้ามเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็รู้หมดเลย
อืม
ว่าคุณไปเบิกความยังไง เอออย่าลืมนะครับถ้าเป็นการพิจารณาคดีเนี่ย ศาลเขาจะไม่อนุญาตให้คนที่จะขึ้นมาเป็นพยานเข้าไปนั่งรับฟังนะครับ เพราะเขากลัวว่าไอ้คนที่มันเป็นพยานคนแรกๆเนี่ยมันจะสามารถจะโน้มน้าวให้คนที่เป็นพยานคนหลังๆเนี่ยคล้อยตามแล้วก็ไปให้การในในทิศทางเดียวกัน ซึ่งมันก็จะทำให้ศาลไม่ได้ข้อเท็จจริง เขาก็เลยมีกฎหมายห้าม ถ้าใครเข้าไปนั่งฟังการให้การ แล้วตัวเองจะขึ้นเป็นพยานเนี่ยเขาจะไม่ให้ขึ้นแล้วครับ
อืม คือไม่เคยมีประสบการณ์ก็เลยไม่ไม่ทราบอ๋อ อย่างนี้นี่คือ คุณแม่เสียเปรียบทุกประตูเลยนะคะอาจารย์
นะครับ
คือเสียเปรียบทุกประตูคือเขาเสียเปรียบทุกประตูเลยนะคะอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าเขาหาเรื่องเข้าตัวเองอ่ะ คือเหมือนกับว่า กำแพงมันอยู่ดีๆแล้วคุณเอาหัวไปกระแทกกำแพงทำไมหัวคุณก็จะแตก เท่านั้นเอง ถ้าคุณจะมีสติสตังอยู่เนี่ยก็ ช่วยไปคิดหน่อยเถอะ วิธีของคุณเนี่ยคือทำร้ายตัวเองทั้งนั้น ขนาดนี้
อาจารย์คิดว่าสิ่งที่แม่ทำคือเป็นคนไม่ปกติทำอะค่ะ
คือ คือ ไม่ไม่ทราบว่าเขาผิดปกติมากหรือหรือไม่ผิดปกติแต่ว่าการกระทำแบบเนี้ยเขาจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มีแต่เสียประโยชน์อย่างเดียว ครับ
แล้วทนายของเขาอะทนายของเขาอะค่ะอาจารย์ไม่ไม่ไม่แนะอะไรบ้างนะคะโดยเฉพาะทนายเยาวราชอะค่ะ
ถ้ามีเหตุถ้ามีหลักฐานพยานยืนยันว่าเขาไม่ได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้อง ทนายคนนั้นอาจจะถูกเพิกถอนหรือพักใบอนุญาต ประกอบอาชีพทนายนะครับ
ตอนนี้อาจารย์
สภาทนายเขาจะมีอนุมีอนุกรรมการจริยธรรมที่จะจะ ค้นหาข้อเท็จจริงแล้วก็เขาจะดำเนินการ ถ้ามีคนไปร้องนะครับครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อต้องมีคนไปร้องใช่ไหมคะกระบวนการ
ครับครับ
แต่แต่ตอนนี้อาจารย์มองจากข้างนอกเข้าไปเนี่ยอาจารย์มีมองเห็นสัญญาณหรือยังคะว่า
ครับ
มันมีบางอย่างที่ทนายคนนี้ แนะนำแม่ในทางที่ผิดอะค่ะ
ก็ชัดเจนครับเรื่องไประดมฟ้องสื่อมวลชนเนี่ยผมก็ไม่เห็นประเด็นเลย คุณไประดมฟ้องทำไม แล้วก็ฟ้องหลายคนเนี่ย คือแม้ว่าตัวคุณเองไม่อาจจะไม่ต้องไปศาลเองเพียงแต่ว่าไปศาลครั้งแรก แต่ว่าอย่างน้อยสุดคุณต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้ทนายพวกนี้ไปอ่ะ แล้วคุณยิ่งใช้ทนายหลายคนคุณต้องมีค่าใช้จ่ายหลายอันนี่ผมไม่นับเรื่องค่าทนายด้วยนะ เอาแค่ค่าใช้จ่ายในการเข้าไปศาลเนี่ย คุณก็จะจ่ายอวบแล้วยี่สิบสามสิบคนน่ะ แล้วคุณจะไปทำทำไมมีประโยชน์อะไรครับ
อืม อาจารย์อยากจะฝากบอกอะไรทนายบ้างไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณถือทำตัว ไม่ไม่เป็นไปตามหลักวิชาชีพทนายความอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นี้อีกนะ
แต่แต่ก็ต้องมีคนไปร้องถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับต้องมีคนไปร้อง
อาจารย์ขาทิ้งท้ายตรงนี้ด้วยนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากเคสเชื่อมจิตเนี่ยสังคมต้องถอดบทเรียนอะไรร่วมกันบ้างคะเพื่อไม่ให้เกิดเคสแบบนี้อีกไม่ว่าจะเป็นเชื่อมจิตไม่ว่าจะเป็นธรรมชโยไม่ว่าจะเป็นแนนแอร์ไม่รู้อาจจะมีลัทธิอะไรเกิดขึ้นมาอีกโดยเฉพาะการทำหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้องมากำกับดูแลอะค่ะ
คือผมว่าเป็น สองกลุ่มแล้วกันนะคำถามคุณเนี่ยก็คือ ตัวของเราแต่ละคนเนี่ย ต้องพัฒนา สติปัญญาคือการคิดวิเคราะห์ใคร่ครวญ เพื่อให้เกิดวิจารณญาณนะครับว่าอะไรเป็นอะไรอะไรถูกอะไรผิด หรืออย่างน้อยที่สุดเวลาที่ คุณฟังคนอื่นพูดว่าเป็นอย่างเงี้ยนะ อันแรกคือคุณต้องต้องถามหาว่าคุณมีพยานหลักฐานยังไง ถ้าคุณบอกว่าเชื่อมจิตเนี่ยช่วยให้บรรลุธรรมได้พยานหลักฐานอยู่ที่ไหน สอง ที่สำคัญคือ สิ่งที่เป็นจริงอ่ะมันต้องมีความเชื่อมโยงกับสิ่งอื่นๆไอ้นี่อยู่ดีๆคุณบอกว่า คุณเกิดความพิเศษขึ้นมาในตัว พระอาจารย์ที่เก่งๆในประเทศไทยหลายองค์หลายรูปเนี่ย ท่านอยู่ดีๆไม่ได้เกิดมาแล้วเก่งนะ ท่านต้องปฏิบัติธรรมต้นๆเดินจาริกเดิน อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ บางองค์บางบางรูปท่านก็เกือบเสียชีวิตเพราะว่าไปอดอาหารปฏิบัติธรรมแบบพระพุทธเจ้าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ กว่าจะได้เรียนรู้เรื่องธรรมะเนี่ยต้องผ่านเยอะแยะแต่นี่แกเกิดมา ปุ๊บมีมีธรรมะเลยเหรอ ไอ้ความอันนี้ผมหมายถึงความรู้นะไม่ได้มีธรรมะ ความรู้อันเนี้ย แล้วที่คำถามอีกอันหนึ่งก็คือ เขาสามารถถ่ายทอดความรู้เนี่ยไปยังคนอื่นด้วยไม่ใช่บอกเล่าแต่ว่าเป็นการเอามือไปแตะ หน้าผากหรือแตะอะไรไม่ทราบอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ไอ้นี่ก็ไม่เป็นวิทยาศาสตร์อ่ะคือ ถ้าของจริงเนี่ยมันต้อง ต้องมี มีเหตุมีผลอะนะครับ คือถ้าคนเราทุกคนนะ มีความคิดลักษณะนี้ก็คือตั้งคำถามไว้ก่อน ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนปุ๊บ ทุกอย่างมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องศาสนานะครับผมจะบอกว่าอย่างทุกวันเนี้ยบอกว่านี่กินยาเนี่ยจะช่วยแก้มะเร็งมะเร็งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ต้องตั้งคำถามก่อน
ต้องเอ๊ะไว้ก่อน
เออไอคนที่เขียนมาเนี่ยมันมีความรู้เรื่องนี้ยังไง แล้วทำไมมันถึงมาแก้ได้มะเร็ง ไม่ใช่เขียนบอกว่าเออที่มีคนกินแล้วหายไอ้คนกินแล้วหายนั้นไม่รู้อยู่ที่ไหนอ่ะ
หายไปจากโลกหรือเปล่า
นึกออกไหมครับ เออไม่รู้อยู่ <laughs> คือถ้าเผื่อคนเรามันมีมีความคิดเป็นวิทยาศาสตร์ คิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลมีวิจารณญาณไม่มีใครต้มตุ๋นเราได้นะครับ อย่างที่เขาบอกว่าของฟรีไม่ ไม่มีในโลก
ค่ะ
เมื่อวานนั้นผมเดินไปศูนย์การค้าอยู่ดีก็บอกได้อย่างกระติกกระติกน้ำน่ารักดีว่ะนี่ให้ฟรีแจกฟรีแต่ผมรู้ว่าไม่ใช่แจกฟรีแล้วพอแจกมาพอเรารับไปปุ๊บมันจะใช้เวลาเนี่ยคุยกับเราเลย สินค้าอยู่กองข้างหลังมีเต็มเลยห้าหกชิ้น
อืม
ล้วนแต่ราคาเป็นพันเป็นหมื่นทั้งนั้น เขาเสียอย่างมากก็สิบบาทไอ้กล่องไอ้ขวดน้ำพลาสติก ขวดละสิบบาทยี่สิบบาท แต่ว่าเขาจะทำให้เราซื้อของเขาเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยหมื่นบาท หรือหลายพันบาทเขาคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก
ค่ะ
คือถ้าคนเรามาคิดเรื่องพวกนี้ละเอียดนะ ไม่มีใคร ต้มตุ๋นหลอกลวงได้ครับ
อืม
ไม่มีทางเป็นไปได้เลย
แล้วใน ค่ะในส่วน
คอลเซ็นตงเซ็นเตอร์อะไรก็ไม่ไม่ได้นะครับ
ต้องจิตแข็งใช่ไหมอาจารย์จิตแข็งแล้วมี logic ดี
อ่ะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องจิต <laughs> มันมันเป็นเรื่องการใช้เหตุผล
ๆค่ะต้องมี
การสามารถ
logic
ใคร่คิดคิดใคร่ครวญ
อ่า
วิเคราะห์วินิจฉัยปัญหาเอออย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมันไม่มีทางอันนี้พูดถึงว่าแต่แต่ละบุคคล